สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีตุลและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องเงินอ่าเรามาคุยกันเรื่องเงินมาว่ากันเรื่องเงินว่า ราศีตุลช่วงนี้การเงินเป็นอย่างไร อ่ะเรามาคุยกันนะครับ อืม ห้าใบนะ โอเคแหละเราได้ละ คุยกันเรื่องเงินใบที่หนึ่งครับเรามาดูก่อนว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกำลังจะเกิดนะ Lover Lover คืออะไร เกี่ยวข้องกับทางใจ Lover ความรู้สึกทางใจ ทีนี้พอความรู้สึกทางใจ อยู่ในตำแหน่งพูดคุยในเรื่องของการเงิน เรามีความต้องการ เกี่ยวกับเงิน เออ Lover ฉันอยากได้เงินจังเลย ได้ไหม ฉันอยากต้องฉันมีความต้องการที่จะใช้เงินจังเลย ได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าใช่หรือไม่ใช่นักเรียนนักศึกษาครับเรามาดูใบที่สองว่า ส่งผลอย่างไร อ่าเราเริ่มคลี่คลายแล้วเราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่า สอง Lover เนี่ยฉันมีความต้องการจังเลยแต่สองดาบมา มันไม่พอใช้ ช่องทางการทำเงินมันถูกปิดกั้น เห็นไหมเราคือเราอยากได้ มันมันไม่ใช่เหมือน Devil ถ้าเป็น Devil เนี่ย want มากต้องการมาก แต่ Lover เนี่ย ใจอยากได้แต่ไม่สัมแต่สัมผัสไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากได้เงินแต่ไม่สามารถที่จะจับเงินได้ ได้แค่คิดว่า น่าจะมีเงินสักก้อนหนึ่งนะ น่าจะมีเงินเข้ามานะ ฉันต้องการเงินจังเลย มันเป็นในเรื่องของสภาวะจิตใจ ใจเราอยากได้ ส่งผลเป็นสองดาบ ปิดกั้น อ่า หรือมีคำถามถามว่าอันเนี้ยใช่เงินของฉันใช่ไหม อ่ายังมีข้อสงสัยอยู่ในเรื่องของการเงินนั้นเรามาดูใบที่สามก่อนคุณควรทำอย่างไร อ่าเราต้องมา คิดใหม่ละต้องมา คือคิดแล้วแล้วแต่เราต้องลงมือทำจัตติคือคิดแล้วลงมือทำแต่ส่วนใหญ่จัตติจะอยู่ในเรื่องของรูปแบบความคิด แต่ก็ไม่ได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นสามใบเนี้ยเรารู้แล้วว่าคุณอยากได้เงินเพิ่ม แต่คุณก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เออได้แต่คิดแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำราศีตุล Lover สองดาบ Justice กำลังคิดหาหนทางว่าทำอย่างไรถึงจะมีเงินมาเยอะๆ แต่มันก็คิดไม่ได้ ลงมือทำก็ทำไม่ได้ โอเคไหมไม่มีข้อมูลลงมือทำไม่ได้แต่ฉันอยากจะได้เงินเยอะๆอยากจะได้เงินแต่ไม่รู้หนทางว่าจะทำยังไงดี สองทาง ได้แต่คิดแต่ก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีเพราะมันคิดไม่ออกมันคิดไม่ได้ แต่จริงๆแล้วผมมองว่าจัตติกเนี่ย คือคุณรู้แล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอืม จัตติกคุณภาพคือว่ารู้แต่ไม่ได้ลงมือทำตัดสินใจแล้วยังไม่ได้ลงมือทำสองดาบอยู่ในตำแหน่งของส่งผลอย่างไรกับคุณ มันส่งผลมาเป็นแบบถูกปิดกั้นนะ อืม เพราะฉะนั้นถ้ามองว่าคุณอยากจะไปกู้เงินแต่ก็ติดในเรื่องของข้อสัญญาได้ไหม ไปคุยไปเจรจาเรื่องเงินแต่ก็ติดในเรื่องของข้อสัญญาไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราเริ่มตีประเด็นแล้วว่าราศีตุลถ้าคุณจะทำธุรกิจธุรกรรมในเรื่องของการเงินช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งทำมันทำแล้วมันจะไม่สำเร็จมันจะติดในเรื่องของเงื่อนไขติดในเรื่องของข้อสัญญา เห็นไหมเราเริ่ม เรียบเรียงข้อมูลจัดถ้อยจัดคำ กลายเป็นความหมายเริ่มที่จะ เป็นความหมายที่รู้เรื่องแล้วเออ ทีนี้เรามาดูต่อใบที่ห้า ใบที่สี่ครับ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสเป็นพิเศษหรือเรื่องอะไร ราชาไม้หน้าที่การงานใช่ไหมต้องไปโฟกัสถึงหน้าที่การงานก่อนไปโฟกัสที่เป้าหมายก่อนไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ในมือก่อน แล้วคำแนะนำล่ะ เป็นราชินีดาบ มันต้องมีข้อมูลให้มากกว่านี้ก่อนตัดสินใจอะไรมันต้อง มีข้อมูลมีเหตุมีผลมีอะไรให้มากกว่านี้เพราะฉะนั้น เราแบ่งคำพยากรณ์ เรารู้แล้วนะว่าราศีตุล ประเด็นแรกเซตแรกก่อน ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินช่วงนี้ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของข้อสัญญาข้อผูกมัดเห็นไหมจะติดข้อสัญญาข้อผูกมัด ครับเออหรือว่าไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่ามันขาดรายละเอียดบางส่วนบางตอนไป เออคุณต้องทำให้ครบก่อน เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินทำแล้วมันจะไม่ผ่าน เรื่องที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษคือเรื่องของ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนเอาเรื่องที่อยู่ตรงหน้าก่อนเรื่องของหลักฐาน อ่าถ้าคุณจะไปกู้เงินหลักฐานคุณแน่นไหม ข้อมูลคุณเพียงพอไหมเห็นไหมราราชินีดาบ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันอาจจะมีเหตุให้ ไม่ผ่านในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญา สิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้คือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ค่อยๆดูรายละเอียดจัดแจง รวบรวมข้อมูลเอาให้มันอยู่ในมือก่อน สิ่งที่เราต้องโฟกัสคืออะไร ราชาไม้ สิ่งที่อยู่ในมือเรามีข้อมูลเพียงพอไหม ถ้าเราจะไปคุยเรื่องเงินเรามีข้อมูลเพียงพอไหม เรามีหลักฐานเอกสารเรียบร้อยไหมถ้ายังไปจัดการก่อนราชินีดาบว่าต้องไปจัดการก่อน มันมีอีกหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้มันมีอีกหลายเรื่องที่เรายังไม่ครบ ยังไม่แน่น ยังไม่แน่นในเรื่องของเอกสาร นะ ถ้าเซตนี้ถามมาราศีตุลจะกู้เงินผ่านไหมจะกู้บ้านได้ไหมจะกู้ซื้อรถได้ไหมบอกไม่ได้ เพราะว่าหลักฐานเอกสารมันไม่พร้อม ถ้าจะคุยในเรื่องของการเงินล่ะติดในข้อสัญญาหลายๆข้อ แต่คุณก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคุณก็ต้องไปรวบรวมหลักฐานเอกสารให้เรียบร้อยก่อน เพราะช่วงนี้คุณอาจจะขาดตกไปเช็คดูก่อนเอกสงเอกสารข้อสัญญา อ่าเพราะฉะนั้นการเงินตอนนี้ราศีตุลนะ ค่อนข้างจะติดขัดมีปัญหา เบิกออกไม่ได้งบติดขัดมันติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของข้อสัญญาเป็นกฎเป็นเกณฑ์ เออ มันก็ไม่ได้เป็น factor ที่ทำให้เราผิดพลาดใช่ไหมแต่มันมีเงื่อนไขอื่น ที่เข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุยกันเรื่องเงิน เงินมันไม่ไม่มาตามที่เราคิดนะเงินไม่ได้ตามที่เราคิดนะช่วงนี้อย่าเพิ่งทำธุรกรรมทางด้านการเงิน อืม เนี่ยถ้าคุยกันเรื่องเงินนะอย่าเพิ่งทำธุรกรรมในเรื่องของการเงิน อีกอย่างหนึ่งครับ พอเราถ้าถ้าราศีตุลไม่ได้อยู่ในวงการแวดวงอะไรตรงทำธุรกงธุรกรรมแล้วงานแล้วการเงินแบบ คนทั่วๆไปล่ะ เราจะอ่านยังไง เออ ถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปถ้าคุณถ้าคุณ อยากจะได้เงินคืนจากการที่คุณให้เพื่อนไปยืม ช่วงนี้อย่าเพิ่งทวงเลยทวงไปก็ไม่ได้ เออทวงไปก็ไม่ได้ เงินที่ว่าจะไปทวงเขาอะ ไม่ได้หรอกที่ให้ยืมเขาไปอะไปทวงก็ไม่ได้ เขาไม่ให้เขาไม่พอ เออว่าจะให้จะให้ก็ไม่ให้สักทีหนึ่งเห็นไหมจัตติ ก็ไม่ได้ เออมันก็ต้องไปทำอย่างอื่นก่อนอย่างเงี้ยก็เพราะนั้นเพราะนั้นเราก็ต้องระวังว่าราศีตุลคุณอย่าถ้ามีใครมาขอยืมเงินคุณอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ ถ้ามีใคร มาขอยืมเงินคุณนะ จงปฏิเสธ จงปฏิเสธเลย ในกรณีที่ปฏิเสธไม่ได้ให้ทำข้อสัญญา คุณต้องหนักแน่นนะ คุณต้องกล้าตัดสินใจนะ เนี่ยไหมราชาไม้ต้องหนักแน่น สนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้า กล้าตัดสินใจนะเพื่อนก็เพื่อนเถอะ มันพลาดกันมาแล้วหลายคน ถ้ามีใคร มาชวนให้คุณลงทุนจงปฏิเสธไปนะ แต่ถ้าปฏิเสธไม่ได้ล่ะดูข้อเสนอดูข้อเงื่อนไขก่อนดูความพร้อมของคุณก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ เห็นไหม ไพ่ก็จะออกมาเรียบเรียงข้อมูลประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้น ธุรกิจธุรกรรมการเงินใดๆของชาวราศีตุล อย่าพึ่งเก็บไว้ใช้เองอย่าไปลงทุนอย่าไปให้ใครยืม แต่ซื้อของอย่าพึ่งซื้อเลยไพ่บอกอย่าพึ่งทำอะไรทั้งนั้นเลย ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนให้ผ่าน ห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนเอาที่คุณสบายใจก่อน แล้วค่อยมาว่ากันช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะ เอาเงินไปทำอะไรทั้งนั้นกอดเงินไว้แน่นๆเพราะถ้ามันไปแล้วมันพลาดเลย แต่ถ้าจะจำเป็นต้องนั่นจริงๆอ่ะ ก็ต้องทำข้อสัญญาเก็บหลักฐานต้องมี ข้อมูลให้มันกระชับ ต้องหนักแน่นในข้อมูลหนักแน่นในหลักฐาน ไม่ได้แบบว่ายืมกันลอยๆต้องเซ็นสัญญาก่อนถ่ายรูปก่อนทำเอกสารฟ้องร้องได้เพราะแน่นอนเอาไปตอนเนี้ยไม่ได้คืนหรอกไม่ได้คืนแน่นอน อืม เพราะฉะนั้น เราก็รู้ไว้ว่าเนี่ยอนาคตสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นราศีตุลจะมีคนมายืมเงินแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในอนาคตจะต้องมีคนชวนเราไปลงทุนแน่นอนอย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นควรจะปฏิเสธ นะโอเคประมาณนี้นะครับจบแล้วราศีตุล ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ